สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับประจำวันพุธที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับผมก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะของปี 2568 หรือปี 2025 นี้นะครับผมก็ผลการแข่งขันเนี่ยถือว่าคือถ้าใครดูเกมสดนะครับผมก็คือเป็นเสียงปิดท้ายในสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็คือเสียงโห่นะครับผมที่ผลสกอร์ออกมา 2-2 ก็จริงแต่ดูเหมือนกับว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ผมว่าเชลซีแพ้เข้าใจไหมมันไม่ได้แบบได้อะไรที่มันเป็นคุณหรือเป็นบวกกับเชลซีเลยนะครับผมก็เชลซีครับเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกับบอร์นมัธไป2-2 โดยที่ 4 ประตูที่เกิดขึ้นนะครับผมในเกมนี้ก็เกิดขึ้นในครึ่งแรกหมดเลยนะครับผมครึ่งหลังเนี่ยก็มีต่างฝ่ายต่างที่ได้ลุ้นประตูนะครับผมโดยเฉพาะครึ่งหลังนี่เอสเตวาลนี่โดดเด่นสุดเลยนะในสนามนะครับแต่ว่ามันจะมีลูกปิดท้ายของบอร์นมัธนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังในที่โหม่งแล้วมันหลุดกรอบไปแบบได้ลุ้นนะครับโหม่งหลุดกรอบไปนะครับผมแต่ว่าคือมันก็พูดลำบากนะสำหรับเกมนี้คือไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะแต่มันมีบางจุดที่แบบทำให้เกมนี้มันดูไม่ดีเลยก็เรื่องเกมรับอีกเหมือนเดิมนะครับคือ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าต้องบอกตามตรงคือใครนั่งดูเกมนี้ก็น่าจะแบบอารมณ์ไม่ต่างกันผมมองอย่างนี้นะน่าจะไม่ต่างกันใครที่แบบไม่ได้ดูผมว่าโชคดีแล้วกันต้องพูดคำนี้นะถือว่าโชคดีนะผมที่ไม่ได้ดูเกมนี้นะยังไงก็ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมฟังเสียงนิดนึงเนี่ยมันเสียงเบาไปหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันอ่ะมาต่อนะครับผมคือเช็คเสียงนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันดังหรือเปล่านะไมค์คือไม่รู้จะปรับยังไงแล้วนะครับผมก็มันได้ประมาณนี้นะมันไม่เหมือนอันเก่านะครับผมนะอ่ะคือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับใครที่ไม่ได้ตื่นดูนะผมแล้วก็ต้องบอกว่าดีแล้วล่ะครับคือคุณเก็บแรงไว้ไปเคาน์ดาวน์กับเพื่อนๆดีกว่านะครับผมแทนที่จะมาดูเกมนี้นะครับผมอาจจะทำให้ใบหน้าของคนทั้งวันเนี่ยวันสุดท้ายของปี 2025 อาจจะ หน้าบึ้งตึงบูดเบี้ยวไปหมดเลย กับผลการแข่งขันแล้วก็ฟอร์มของเชลซีนะครับผมนะอ่ะครึ่งแรกเนี่ย บอร์นมัธมาแบบ เขาต้องการชนะเลยครับมาแบบบุกใส่เชลซีแล้วเล่นได้ดีด้วยนะครับผม มีจังหวะที่ เชลซีอาจจะมีจังหวะลุ้นก่อนเนี่ยนะผมเขี่ยเริ่มเกมได้ไม่นานนะคือดีแลบ พยายามลากบอลไปนะผมลากไปแล้วก็ แต่โดนเคลียร์ออกมาก่อนนะผมเตะได้เตะมุมมาเตะโดนเตะอัดนักเตะของบอร์นมัธแล้วก็ออกหลังไปเตะมุมแต่ว่า ก็โดนเคลียร์ออกมานะครับผม แล้วก็ จุดเปลี่ยนอันนึงแล้วก็ส่งผลกระทบในเกมกับแมนซิตี้ในวันอาทิตย์นะครับผมก็คือไกเซโดโดนใบเหลือง แล้วก็กลายเป็นใบที่5นะครับผมก็ถูกแบน1เกมทันทีในเกมกับแมนซิตี้ นะครับผมไม่ต้องสืบนะว่า เกมกับแมนซิตี้มันจะหนักหนาแค่ไหนการไม่มีไกเซโดนะครับผมแต่อ่ะ ยังดีที่แบบ ด้วยฟอร์มของเราคือแบบอาจจะไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้ว เชลซีชอบเจอทีมใหญ่ไงเข้าใจไหมบางทีเจอทีมใหญ่อะไรประมาณนี้นะคือแบบ ชอบอะ แต่มันก็ไม่เสมอไปผมพูดแค่นี้นะไม่เสมอไปเลย นะผม <laughs> คือ ไม่มีไกเซโดเนี่ยไม่มีคนเบรกครับ เพราะว่าคนที่ลงมาแทนเนี่ย ผมว่าเกมหน้านะชัวร์มากเลยนะ ผมว่าดันลิสเจมไปเล่นกลาง ชัวร์ คือแบบมั่นใจมากแล้วกันต้องพูดคำนี้คือมั่นใจสุดๆว่า เดี๋ยวเกมกับแมนซิตี้คงจะให้ลิสเจมไปเล่นกองกลางแน่ๆ <laughs> นะครับผมนะอ่ะ แล้วก็ประตูขึ้นนำ 1-0 ของบอร์นมัธก็มานะครับก็นาทีประมาณ6มาประมาณแบบนาทีที่6นาทีที่7นะผมจังหวะทุ่มไกลครับ แล้วก็เซเมนโยนะรู้สึกจะเป็นว่าที่นักเตะแมนซิตี้ด้วยแล้วเหมือนจะถ้าเขาย้ายในช่วงสัปดาห์เนี้ยนะครับผมวันพุธพฤหัสศุกร์อะไรเนี่ย3วันเนี้ย เผลอๆเนี่ยเขาลงมีโอกาสมีชื่อเป็นตัวสำรองเจอเชลซีด้วยนะไม่แน่นะครับผม นะแบบอาจจะเจอเชลซี2นัดติดก็ได้ในฐานะเป็นนักเตะ2ทีมนะผมก็คือบอร์นมัธเจอไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเป็นนักเตะใหม่ของแมนซิตี้ <laughs> นะครับสำหรับเซเมนโยลูกนี้ทุ่มไกลครับเหมือนเดิมเลย รู้สึกจะทุ่มทางซ้ายเพราะว่า ครึ่งแรกเนี่ยเชลซีบุกจากซ้ายไปขวา ในครึ่งแรกนะบุกจากซ้ายไปขวา บอร์นมัธทุ่มทางซ้ายทุ่มไปปุ๊บ ทุ่มทางขวาขอไปทุ่มทางขวาลูกสองนะทุ่มทางซ้ายลูกแรกเนี่ยทุ่มทางขวาทุ่มไปปุ๊บมงไปเนี่ยมงเช็ดไปคือนักเตะผมไม่ค่อยชัวร์ว่าเชลซีหรือบอร์นมัธนะมงไป แล้วมันไป เข้าทาง นักเตะของบอร์นมัธเดี๋ยวผมดูชื่อนิดนึงนะ คือพอดีไม่ได้ถึงกระทั่งว่าต้องจดชื่อ นักเตะนะที่แบบว่าสรุปแล้ว เป็นใครนะจังหวะนี้ เดวิดบรูคนะครับผมคือตอนแรกมงไปติดเซฟนะครับผม ซานเชสปั่นออกมาได้แล้ว บอลมันไป คือตามซ้ำอีกรอบนึงคือแบบ บอลมันไหลจะเข้าประตูนะครับผมแล้วก็ ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมติดเซฟก่อนตอนแรกมงแล้วติดเซฟซ้ำอีกที แล้วก็แหย่เข้าไปครับคือบอลมันไหลเข้า ประตูของเชลซีไปก็คือแค่ตามไปซ้ำเฉยๆตามไปแปไปจิ้มบอลให้โดนแค่นั้นแล้วก็เข้าไปนะครับผมก็ 1-0 มีเช็ค VR แป๊บหนึ่งนะครับผมแต่ว่า พอดูแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีจังหวะอะไรล้ำหน้าเพราะว่าเดวิดบุ๊กก็ไม่ได้ล้ำหน้านะครับผมคือสอดขึ้นมา จากข้างหลังครับสอดขึ้นมา ฝ่าดงทั้งนักเตะทั้งบอลมัดถมแล้วก็ของเชลซีขึ้นมาแล้วก็มาหม่งนะผมก็ขึ้นนำ 1-0 นะผม6นาทีแรก แต่ว่าเชลซีเนี่ยมาได้ประตู ตีเสมอจากความยอดเยี่ยมของเอสเตวาลแล้วกันคือลูกนี้ลากไปแล้วทำให้เซเมนโยต้องทำฟาวล์ ลูกนี้เนี่ยตอนแรกไม่ให้จุดโทษนะแต่เขาดู VAR ทีนี้พอดูภาพช้าหลายๆทีเนี่ยคือเหมือนเซเมนโยไปขัดขา เอสเตวาลนิดนึง ก็เลยเสียหลักล้มลงไป นะครับผมพยายามคือเอสเตวาลพยายามแหวกกลางไปเลยแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเซเมนโยไปโดนขานิดนึงโดนเท้าหรือโดนประมาณนี้ครับโดนเท้าของเอสเตวาลแล้วแบบทำให้เสียหลักล้มลงไปผู้ตัดสินก็ น่าจะชื่ออะไรอ่ะผมจำสตีฟบาร์ลอตป่ะเดี๋ยวผมดูชื่อนิดนึงนะ ซามูเอลบาร์ลอตอ่ะคนนี้นะซามูเอลบาร์ลอต ให้จุดโทษนะครับผมก็ โคพาเมอร์รับหน้าที่สังหารเพราะว่า ในเกมปกติก็คือโคพาเมอร์เป็น ผู้สังหารเบอร์หนึ่งอยู่แล้วก็ยิงทางซ้ายมือเปโตรวิชพุ่งถูกทางนะแต่ว่าปัดไม่ทันนะครับผมบอล แรงแล้วก็ไหลคือบอล จะคือน้ำหนักบอลไม่ได้แรงมากมายนะแต่ว่าคือมันน้ำหนักเพียงพอที่จะผ่านมือ ของยอเย่เปโตรวิชได้เชลซีก็ตีเสมอครับ1-1หลังจากนั้น เชลซีเหมือนเกมกลับมาสู่เกมของตัวเองอะหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้คือแบบ โดนบอลมัดเนี่ยเล่นงานตลอดเลยแบบ ยิ่งตอน เกมรุกของบอร์นมัธเนี่ยขึ้นทางซ้ายรัวๆเลยนะคือ แบ็คขวาวันนี้ใช้จอชอาร์เชมปง ทำให้รับมือกับเซเมนโยแล้วแบบโหเซเมนโยไม่ค่อยกลัวเลยกล้าเลี้ยงนะผมกล้า เผชิญหน้าเลี้ยงจี้ใส่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ มีจังหวะหนึ่งครับที่บอร์นมัธได้ฟรีคิกนะไกเซโดไปเสียฟาวล์นะผมแล้วก็แต่ว่าลูกนี้มงไม่แรงมากก็เลยเข้ามือของโรเบิร์ตซานเชสไปนะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่อาเชมปงจ่ายพลาดลูกนี้ครับก็เกือบไปครับจ่ายพลาดแล้วก็ เดวิดบรูคคนเดิมนะครับได้ยิงแต่โรเบิร์ตซานเชสเนี่ย คือยิงไม่ได้หนีตัวไงคือยิงแล้ว แบบไปหาตัวซานเชสพอดีใช้มือเดียวปัดออกไป นะครับผม แล้วก็ รอดตัวไปนะลูกนี้นะครับผมสำหรับเชลซีแล้วก็มีจังหวะเลียมดีแลบคือเลียมดีแลบเนี่ยใน ช่วงครึ่งแรก มีส่วนในเกมรุกพอสมควรแล้วกันคือเก็บบอลได้แล้วพยายามลากบอลไปเอง นะครับผมดวลความแข็งแกร่งกับกองหลังบอลมัดคือพยายามไปเองแล้วก็ มีจังหวะได้เปิดได้จ่ายให้เพื่อนนะครับผมสำหรับเลียมดีแลบแต่ว่า โดนสกัดดักออกไปได้ก่อน นะครับผมแล้วก็ อีกจังหวะหนึ่งกานาโชนะ ไม่ได้ยิงจ่ายลูกนี้ก็คือกานาโชจับบอลยาวไปอีก สุดท้ายก็ไม่ได้ยิงครับโดนบอลมาสกัดไปจนกระทั่ง นาที 23 ครับเชลซีมาพลิกขึ้นนำนะแซงนำ 2-1 ก็จังหวะที่ กานาโชเล่นกับเอนโซครับเอนโซจ่ายให้กานาโชก่อนกานาโชล็อกเข้าในแล้วจ่ายคืนให้กับเอนโซเอนโซไม่ยิงจังหวะแรก คือหลอก1จังหวะเพื่อหนีบล็อก บอลมัดนับที่พยายามบล็อกลูกยิงแต่กลายว่าหลอก1จังหวะแล้วก็เอนโซยิงจังหวะที่2เสียบ ยิงด้วยขวาเสียบ คานเข้าไปเลยเสียบสามเหลี่ยมเลยครับยิงสูงนะยิงโด่งเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยนำ 2-1 นะครับผม คือดีใจไม่นานครับประมาณสัก 3-4 นาทีเท่านั้นเองจังหวะทุ่มไกลอีกแล้ว นะครับผมลูกนี้ ชาโลบามงผิดเหลี่ยมสกัดแต่การว่ามงเหมือนกับนักเตะบอลมัดมงเสยไปเสาไกลกลายเป็นว่าไปเข้าทางจัสตินไคเวิร์ดจิ้มง่ายๆเข้าไปเลยเพราะว่าซานเชสไม่ทันนะครับผมคือจะพุ่งไปปิดเสาไกลแต่สุดท้ายมันไม่ทัน จัสตินไคเวิร์ดจิ้มง่ายๆเข้าไปเลยนะผมตีเสมอ 2-2 ก็ดีใจยังแป๊บๆเองอ่ะในแซมฟอร์ดบริดจ์นะผมก็ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือแบบ มีจังหวะที่เอสเตวาลได้เปิดไปเสาไกลแต่ก็ถูกสกัดบ้างกานาโชจ่ายให้กุสโตลองส่องยิงก็ข้ามคานออกหลังไป บอลมัดมีจังหวะขึ้นมาบ้างเข้าคือส่วนใหญ่บอลมัดจะบุกทางซ้ายเลย เพราะว่าเป็นจอร์จอาเชมปงไงในแบ็คที่เล่นเป็นแบ็คขวาของเชลซีคือแบบ คือการรับมือกับเซเมนโยอาจจะค่อนข้างยากหรือหนักเกินไปสำหรับจอร์จอาเชมปงนะครับรับมือแทบไม่ค่อยได้นะครับผมเหมือนซ้ายผ่านตลอดนะครับผมขึ้นมาแต่ ซานเชส คือซานเชสงานหนักกว่านั้นกว่าในครึ่งหลังแล้วกันครึ่งแรกนี่งานชุกมาก เซฟอุตลุดเลยนะครับผมเกมนี้ แล้วก็มีจังหวะที่ยิงข้ามคานไปเหมือนกันสำหรับบอร์นมัธ มีจังหวะเชลซีขึ้นมาบ้างครับทางกานาโชคือวันนี้ทางเอสเตวาลก็ทำงานแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทมากมายเท่าครึ่งหลังแล้วกันเอาพูดคำนี้ตัวเอสเตวาลเองนะ คือจะไปขึ้นทางซ้ายทางกานาโชซะเยอะนะครับผมแล้วก็ เปิดให้เอสเตวาลหม่งลูกนี้คือเอสเตวาลหุบตัวเองเข้ามาข้างในแต่หม่งลูกนี้หลุดกรอบนะครับผมมุมผิดเหลี่ยมไปเลยนะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่เชลซีตัดได้ครับเอสเตวาลจ่ายให้พาวเมอร์แล้วก็ จะเปิดให้เลียมดีแลบนะครับผมให้หม่งแต่ว่าเปิดบอลเลยไปไหนไม่รู้เลยครับออกหลังไปเลย นะครับ คือพอช่วงเข้า5นาทีสุดท้ายก่อนทดเจ็บนะเพราะว่าทดเจ็บครึ่งแรกเนี่ย นานครับ7นาทีประมาณ7นาทีมีเช็ค VAR อะไรพวกนี้ไง นะครับผมแล้วก็ มีจังหวะอะไรต่างๆเสียฟาวล์นู่นนี่นั่นอะไรมีจังหวะที่แบบหยุดเกมพอสมควรในครึ่งแรกนะ ทด7นาทีแล้วคือตั้งแต่เหลือ5นาทีสุดท้ายไม่รวมทดเจ็บเนี่ยบอร์นมัธ กระหน่ำใส่เลยครับบุกใส่เชลซีบุกเรื่อยๆนะครับผม มีจังหวะที่ได้ฟรีคิกแต่ว่าหม่งเข้ามือซานเชสนะครับผมแล้วก็มีจังหวะเอสเตวาลเนี่ยลองตัดเข้าในยิงแต่ก็ติดบล็อกนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นคือบอร์นมัธพยายามบุกแล้วเชลซีก็สวนขึ้นมาบ้างเป็นครั้งคราว นะครับผมเป็นครั้งเป็นคราวไม่ใช่ครั้งคราวนะครั้งคราวนะต้องออกควบกล้ามนิดหนึ่งนะครับผมก็จบไปครับ 4-5 นาทีแรก เสมอ 2-2 ครึ่งหลังทั้ง2ทีมรูปเกมคือเล่นรัดกลุ่มมากขึ้นพยายามไม่เล่นเสี่ยง ไม่เปิดหน้าแลกกันแหละ คอยระมัดระวังซะเยอะเล่นแบบระมัดระวังจ่ายบอลแค่แบบละเอียดขึ้นต้องพูดคำนี้แล้วก็ระมัดระวัง ไม่เล่นเสี่ยงเลยต้องพูดคำนี้ไม่เล่นเสี่ยงเลยนะครับผม มีจังหวะ เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยมีทุ่มไกลอีกแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เข้ามือซานเชสไม่มีอะไรนะครับผมมีจังหวะเซเมนโยเนี่ยลองยิงนอกกรอบแต่ว่าไม่ตรงนะลูกนี้นะผม แล้วก็จังหวะที่ บอลมัดมีโวยครับคือพยายามจะเรียกเอาจุดโทษแต่ลูกนี้บอล two hand นะบอลมันหล่นใส่แขนมาโลกุสโตแล้วออกหลังลูกนี้ก็เลย อาจจะมีเช็คครับมีเช็คแป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีอะไร ไม่ใช่จุดโทษของบอลมัดนะผมบอลมันลอยมาแล้วคือ กุสโตโหม่งไม่โดนแล้วบอลมันมาตกโดนต้นแขนก็เลยลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่เอสเตวาลคือหลังจากนั้นเริ่มจะเป็น show off ของเอสเตวาลและเริ่มแล้วเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเอาเนโต้ลงมาแทนกานาโชแล้วก็โยกเนโต้ไปเล่นปีกขวาส่วนเอสเตวาลเนี่ยโยกมาเล่นปีกซ้ายแต่กลายเป็นว่าโอ้โห คือแบบทำให้ แฟนๆในสนามรู้สึกฮือฮาแล้วกันนะครับผมถึงแม้สุดท้ายแล้ว สกอร์ออกมาแบบนี้แล้วก็แฟนบอลมีเสียงโห่ด้วยนะครับผมนะแต่ว่า อย่างน้อยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลย อาจจะเป็นข้อดี2ข้อที่โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยช่วยทีมได้เยอะกับเอสเตวานนี่เหมือนเล่นฟุตบอลเพื่อ entertain คนดูเลยนะครับผมลูกนี้เนี่ยมีเอสเตวาพยายามจะจ่ายเข้ากลางแต่โดนสกัดนะแล้วก็เตะมุมก็เข้ามือผู้รักษาประตูไม่มีอะไร นะครับผมไกเซโดตัดได้ในเอสเตวาลากเองเลยนะแล้วยิงด้วยขวาแต่ว่า ลูกนี้มันติดเซฟ นะครับผมก็ พอเตะมุมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็มีจังหวะลุยไปทางซ้ายนะตบเข้ากลางติดบล็อกอีกเตะมุมก็เหมือนเดิมนะครับผม นะก็ไม่มีอะไร นะ แล้วก็ เอสเตวาลลุยมาทางขวานะเปิดเข้ากลางติดบล็อกเตะมุมคืนช่วงนาที70เนี่ยเตะมุมรัวๆเลยนะ 2-3 ครั้งได้ เตะมุมปุ๊บติดบล็อกนะผมเตะมุมอีกรอบนึงเปิดไปเสาแรกโฟฟาน่ามุงก็ติดเซฟอีก เคลียร์ออกหลังเตะมุมเตโต้เปิดไปเสาไกล ก็ไม่มีอะไรโดนเคลียร์อีกเตะมุมอีกครั้งนะผม เปิดไปเสาไกลโดนสกัดอีก คราวนี้แล้วก็เคลียร์บอลออกไปได้คือแบบไม่เสียเตะมุมแล้วบอลมัดเคลียร์ ไปทางแดนของเชลซีเลย นะครับผม แล้วก็มีจังหวะเตะมุมอีกเตะมุมเยอะมากครับเกมเนี้ยสำหรับเชลซีนะ เตะมุมบอลมัดโมงสกัดเข้าทางเอนโซแต่ยิงลูกนี้ข้ามคานอาจจะเป็นครึ่งแรกแบบจังหวะยิงนะที่แบบดูที่ น่าลุ้นที่สุดคือจังหวะเอนโซจังหวะนี้เลยที่ บอลเข้าทางเขาแล้ว แต่กลายเป็นว่าทำได้ไม่ดีพอเหมือนตอนครึ่งแรกที่ยิงประตูที่2ลูกนี้ยิงข้ามคานไปเลย นะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่ เตะมุมของบอลมัด เชลซีเคลียร์มาแล้วสวนกลับครับ ไกเซโดเปิด ไปทางขวาให้จัวเปโดแต่โหม่งไม่ตรงกรอบลูกนี้นะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่จัวเปโดเนี่ย เก็บบอลได้แล้วก็จ่ายให้เปโดเนโต้หลุดไปทางขวานะผมตบเข้ากลางเนี่ย ติดบล็อกออกข้างคือ วันนี้ จังหวะบอลที่เชลซีเปิดจากด้านข้างครับไม่ว่าจะเป็นส่งสั้นส่งยาวหรือส่ง cut back อะไรก็แล้วแต่ติดบล็อกไปหมดเลยนะผมแทบจะ ไม่มีโอกาสได้ยิงได้ง้างเท้ายิงแบบจ่าสักทีอ่ะยกเว้นจังหวะเอนโซลูกนั้นแหละที่ จังหวะหนึ่งๆแล้วเสียดายที่สุดที่พลาดไปครับยิงข้ามคานไป แล้วก็ทดเวลาแค่4นาทีครับครึ่งหลังโดยเพราะว่ามันไม่มีอะไรทั้ง2ทีมคือเล่นระมัดระวังมากขึ้นนะครับผมบอลมัดเนี่ยมีจังหวะเปิดไปเสาไกลนะแล้วตบเข้ากลางยิงด้วยซ้ายแต่ข้ามคานนะครับผมแล้วก็มีช่วงท้ายที่เชลซีได้เตะมุมแต่ก็มงออกหลังไปเป็นจังหวะที่ชาโลบาลงไปนอนพอดีแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมไปเชลซีเสมอกับบอลมัดไป2-2แล้วก็เก็บได้คะแนนเดียวนะผมจบ ปีนี้ 2025 นะครับผมคือทั้งเดือนธันวาเนี่ยแทบจะชนะแค่เกมเดียวเลยมั้งโดดๆเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่เหลือเนี่ยเสมอแพ้เสมอแพ้อยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรูปเกมโดยรวมทั้งหมดนะครับผม ไปดูรายชื่อนะผมเชลซีก็มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชส แนวรับเนี่ยกุสโตแบ็กซ้ายนะแบ็กขวาอาเชมปงเซนเตอร์เป็นโฟฟาน่ากับชาโลบา วันนี้ชาโลบากลายเป็นหลุดฟอร์มแทนส่วนโฟฟาน่า น่าจะดูดีสุดในบรรดากองหลังนะครับ กองกลางเนี่ยก็เป็นไกเซโดกับเอนโซแนวรุกกานาโชพาลเมอร์เอสเตวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นเลียมดีแลบ ครึ่งแรกเนี่ยรีแลบโอเคมีส่วนร่วมแต่ครึ่งหลังหายไปเลย นะครับผมแล้วก็ ถูกเปลี่ยนตัวออก นะครับผม นะสำหรับเลียมดีแลบ นะในช่วงท้ายเกมแล้วคือหลังจากนั้นมันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเก็บบอลด้านหน้าไม่ค่อยได้แล้วสำหรับเลียมดีแลบนะครับผมก็ สำรองวันนี้ใช้ ครึ่งหลังอ่ะเปลี่ยน5คนเลยนะคือครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนเอาเนโต้ลงมาแทนกานาโชนะครับแล้วก็โยเอสเตวาไปเล่นปีกซ้าย อาเชมปงลงมาเจมครับลิสเจมลงมาแทนอาเชมปงก็ทำให้ เกมลุกทางซ้ายของบอร์นมัธที่ขึ้นเกมโดยเซเมนโยเนี่ยเบาบางลง แล้วก็ชัวไปโดลงมาแทนโคพาลเมอร์แล้วก็ช่วงเปลี่ยนตัวเนี่ยพาลเมอร์ออกข้างสนามนะไม่ได้มาตรงมานั่งสำรองแฟนบอลก็มีเสียงโห่นิดนึงนะครับผม แล้วก็อันเดซันโตลงมาแทนเลียมดีแลบดันให้จัวเปโดไปเล่นกองหน้านะครับผมแล้วก็กิตเทนลงมาแทนเอสเตวาลไม่รู้เหมือนกันว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์ของนาวิลลี่กาบายาโลนะเพราะว่า บทสัมภาษณ์ของเอนโซมาเลสกาไม่มีนะ เพราะว่าดูเหมือนมาเลสกาไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่รู้สึกไม่ค่อยสบายนะผมคือนักข่าวให้เหตุผลประมาณนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาเดี๋ยวไปฟังนาวิลลี่กาบายาโลเขาว่ายังไงบ้างนะครับผมเอามาฝากนิดนึงนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเจอกันอีกทีนู่นเลยวันศุกร์ เพราะว่ามันเล่นนู่นเลยครับวันเสาร์นะครับผม เพราะว่าตอนเนี้ยหลังจากนี้ไปพอจบเกมนี้ปุ๊บ ประเด็นต่างๆมันจะเป็นผู้ที่พูดถึงเรื่อยๆครับ ความไม่ดีของทีมครับภายในการจัดตัวทีมเล่นนู่นนี่นั่นฟอร์มตกมาเลสกาแท็กติก มันจะมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็จนกว่าจะถึงวันที่1มกราคมก็คือวันพฤหัสใช่ไหม นะครับผมวันที่1มกราคมเนี่ย วันพฤหัสเนี่ย คือเดี๋ยวตลาดนักเตะเปิดแล้ว เดือน ตลาดหน้าหนาวนะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปฟังนะวิลลี่นิดนึงนะผมหานิดนึงนะ โอเคเอามาฝากนิดนึงนะ เดี๋ยวนะ โอเค นะวิลลี่เขาบอกเกมนี้นะครับผมก็เขาบอกว่าเรื่อง การทุ่มไกลและจากของทีมเยือนนะครับผมมาวิลลี่นะวิลลี่เขาบอกว่า เป็นการเริ่มต้นที่ยากลำบากมากนะผมแต่เราต้องรับมือแล้วก็พัฒนากันต่อไปในมุมมองนึงหมายความว่าเราสร้างโอกาสทำประตูได้นะ สร้างโอกาสและทำประตูได้ซึ่งเป็นเรื่องดีแต่เราต้องหาวิธีที่จะคว้า3แต้มนะผมคว้าคะแนนคว้าชัยชนะแล้วปิดเกมให้ได้นะครับผม ก็เป็นจุดอ่อนต่อไปสำหรับเชลซีนะคือ นำเขาแล้วแล้วปิดเกมเขาไม่ค่อยได้นะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเรื่อง แบบทำไมคุณไม่ยอมไม่ลองเสี่ยงดูบ้างนะผมในเกมที่เราต้องการแต้มแบบนี้ต้องการชัยชนะครับ วิลลี่กาบายาโลเขาบอกว่า มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบางเกมบางครั้งมันก็เป็นเรื่องรายละเอียดในเกมนะครับบางครั้งก็เป็นเพราะคู่ต่อสู้ที่ หาทางที่จะเจาะเกมรับเข้ามาและสร้างโอกาสนะครับผมเราต้องมีทัศนคติแบบนั้นเพื่อหาทางเอาชนะเกมเหล่านั้นให้ได้เราทุ่มเทอย่างมากแล้ววันนี้เป็นเกมที่ดีมากในแง่ของวิธีที่เราบุกเข้าไปในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามเราสร้างโอกาสได้มากมายนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยดูแล้วกันว่า เชลซียิงทั้งหมดเท่าไหร่เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยบอร์นมัธล่อไป10กว่าครั้งอ่ะโอกาสยิง14หรือ15ครั้งประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามาเลสกาป่วยนะเขาบอกเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายมา2วันแล้วนะครับผม มีไข้เมื่อ2วันก่อน หลังจบเกมน่าจบเกมกับวิลล่านะครับเขาเข้าไปในห้องแต่งตัวแล้วขอให้ผมเปลี่ยนตัวเขาออกเพราะ คล้ายๆแบบเขาไม่ค่อยสบาย คล้ายๆแบบ ห้องแต่งตัวแล้วแบบ ให้เข้ามาให้พูดคุยกับลูกทีมแทนเขาประมาณนี้นะครับหลังจบเกมอ่ะเพราะเขารู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าการที่ไกเซโดโดนแบนในเกมกับแมนซิตี้นะผมเป็นยังไงบ้างนะผมรู้สึกยังไง วิลลี่กาบายาโลเขาบอกว่า รู้สึกผิดหวังครับเพราะมันเป็นฟาวล์ครั้งแรกในเกมก็ถูกครับคือจังหวะนี้ไม่ได้แบบเสียบอะไรขนาดนั้นแต่กลายเป็นว่า โดนผู้ตัดสินควักใบเหลืองให้เฉยเลยนะครับผม มันเกือบจะ ไอ้นี่อยู่แล้วครับมันใกล้อะครับสำหรับผมแล้วมันดูเหมือนไม่เป็นใบเหลืองนะวิลลี่เขาบอกนะครับแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะขาดนักเตะคนสำคัญไปคนหนึ่งแต่เราต้องคิดว่าใครจะมาแทนไกเซโดเพราะการเสียเข้าไปเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะตอนที่เราขาดไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโคพาลเมอร์หรือเลียมดีแลบหรือผู้เล่นคนอื่นๆนะทุกคนล้วนมีความสำคัญมากนะครับ เหมือนกับที่ขาดคนอื่นๆนะครับผม แล้วเขาบอกว่า วิธีการที่เอนโซมาเรสกาเขาจะรับมือในช่วงที่ยากลำบากเขารับมือยังไงนะผมวิลลี่กาบายาโลเขาบอกว่าแน่นอนเขาจัดการได้ดีเพราะเขามีความเป็นมืออาชีพเขาชอบฝึกซ้อมชอบเป็นโค้ชดังนั้นเนี่ยเขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับผมและทีมงานทุกคนและใช่เราทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่คาดหวังในเดือนธันวาคมนี้เราจะเริ่มต้นปีใหม่ในเดือนมกราคมและพัฒนาเพื่อหาจุดที่ทำให้เราบรรลุเป้าหมาย นะครับผม แล้วก็พูดถึงเรื่องทุ่มไกลครับที่ยังแก้ปัญหาไม่ตกสักทีสำหรับเชลซีนะ วิลลี่กาบายาโลเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาใหญ่และเพราะตอนนี้ทุกเกมเนี่ยทุกทีมไม่ได้มีแค่นักเตะคนเดียวอีกต่อไปแล้วที่จะเล่นแบบนี้แต่บางครั้งอาจจะมีถึง2หรือ3คนที่ทุ่มไกลได้ดีนั่นหมายความว่าทีมต่างๆเนี่ย คล้ายๆแบบทุ่มลงทุนไปอะกับเสี่ยงกับการโยนทุ่มไกลมากขึ้น ครับการลูกทุ่มไกลครับและสร้างโอกาสได้เยอะเราต้องปรับปรุงในส่วนนี้เราโชคร้ายที่เสียไปถึง4ประตูจาก การทุ่มไกลแบบนี้ วันนี้เราเสียไป 2 ประตูในลักษณะเดียวกันมันเจ็บปวดและเราต้องแก้ไขในเรื่องนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่ วิลลี่กาบายโลให้สัมภาษณ์หลังเกมแทนเอนโซมาเลสกาที่รู้สึกไม่ค่อยสบาย นะครับผมเหมือนมีไข้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง BR AfterTheMatch เกมพรีเมียร์ลีกนะครับนัดสุดท้ายของปี 2025 ที่เชลซีเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธไป2-2 ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ